สวัสดีครับพี่น้องครับ มาขุดมันคือเก่า มาแล้วครับ นี่กับทีมงานพ่อใหญ่กำนันคือเก่าครับผม โอ้ย เน่าครับ เน่า มันเน่า มันเน่า
คนมันดีเพราะบ่ได้ว่าหรอก
<laughs>
คนมันดีมันหอมน้องวะ
เว้าสู่พี่น้องฟังอีกก่อนครับ มันแปลงนี่ครับผม เป็น เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ นี่เห็นบ่ ต้นบักใหญ่เลยครับ แต่ว่าก็เป็นเน่านี่ครับ คือจั่งซี้ล่ะ โอ้ พื้นต้นกับหัวบ่สมกันนะครับ พอกอหญ้าก็ปลูกห่างอยู่ครับ ร่องนี่เมตร 50 พุ้นละ แต่ว่าก็ยังเป็นต้นนะครับ หลายกว่าหัวนะครับ เว้าถึงหัวนี่บ่สมกันกับต้นนะครับ พี่น้องเบิ่งต้นครับ ต้นบักสูง เบิ่งเนี่ย ท่วมหัวคนพุ้น แต่ว่าหัวบ่ปานใดนะครับ อันนี้เป็นมันพวงเพชรนะครับ มันพวงเพชรนะครับ ร่องนี้นะครับ ตัวที่ขุดแล้วมาแล้วฝั่งนั้น มันจะเป็นมันเหลืองนะครับ มันเหลืองแน่ แล้วก็มาเป็นมันพวงเพชร แล้วก็จั่งเป็นมันอันนี้นะครับ จักมันอีหยังบ่จักนะครับ เพราะว่าหยังก็บ่ฮู้จักสายพันธุ์ ซื้อเพิ่นมานะครับ เนี่ย ลักษณะยอดมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เอ้า ผู้ใดฮู้ก็บอกแหน่เด้อครับว่ามันเป็นมันพันธุ์หยัง แต่ว่าอันนี้ต้นใหญ่นะครับ แต่ว่าหัวดก แต่ว่าบ่ใหญ่นะครับ หัวมันก็น่าจะโละถิ่มนะครับ น่าจะบ่เก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ต่อไป มันพันธุ์นี้นะครับ ก็เก็บแต่มันเหลืองกับมันพวงเพชรนะครับ ไว้ต่อ ก็ยังพอลุ้นนะครับ สำหรับมันพวงเพชรนะครับ พี่น้อง เอาที่มันบ่เน่ามันบ่หยังก็ไคแน่เลยครับ นี่เห็นบ่ มันจะเป็นจั่งซี้นะครับ บ่แม่นว่ามันเน่าน้ำเด้พี่น้องนี่ มันเป็นโรคโคนเน่ารากเน่านะครับ อันนี้ นี่ น้ำไหลกายฟุด น้ำบ่เคยหงนะครับ ก็ค่อนข้างเสียหายนะครับ เอาเดี๋ยว ถ้ารุ่นต่อไปครับผมว่าสิได้จักตัน สำหรับมันแปลงนี้นะครับ 3 ไร่นะครับผม ถ้าฟังเบิ่งพี่น้องว่าสิได้จักตัน อ่ะไปแล้ว คลิปนี้สิลาพี่น้องไปแล้วครับผมเฮ็ดเวียกก่อนบาดนี้ เอาไปแล้วนี่ครับพระนนท์ก็มาครับ พ่อใหญ่กำนันหัวหยอง บ่าวเต๋าลานมันนะครับก็มานะครับเจ้าของลานมันมาเองนะครับ <laughs> ย่านบ่ได้มันเลย <laughs> มาขนซอย เอาได้พี่ลาน้องไปก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่คือเก่าครับผมสวัสดีครับ